ครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ ติ่งจากช่อง TiY by ติ่งครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับ Apple AirTag นะครับ เอ่อ Apple AirTag นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ Apple เพิ่งประกาศตัวไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แล้วผมได้มีโอกาส แวะไป Apple Store ก็เลยมาซื้อมาแล้วลองมาใช้ดูนะครับ เอ่อเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยผมจะค่อยๆแปะไว้ในคลิปด้วยนะครับในช่วงที่รีวิวเนี่ยเดี๋ยวลองมาแกะกล่องกันดูเลยนะครับ กล่องก็ง่ายๆนะครับ อันนี้ผมซื้อเป็นแพ็คสี่ชิ้นนะฮะสี่ชิ้น ราคาจะแพงกว่าบ้านเราเนาะ ราคาจะแพงกว่าที่ไทยนะฮะ ที่ไทยสั่งออนไลน์จะสามารถสลักพวกลายอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ แกะกล่องมาเนี่ยก็จะมี paperwork นะครับ เป็นพวกคู่มือแล้วก็เอกสารความปลอดภัยอะไรต่างๆนะครับ ก็มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีน ถ้าซื้อที่ไทยก็น่าจะมีภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วตัวแท็กเองเนี่ยผมซื้อเป็นเซตสี่ชิ้นนะครับ ก็จะเปิดมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มีทั้งหมดสี่ชิ้นนะฮะ อันนี้ผมแกะลองใช้แล้วตัวหนึ่งนะครับ หลักการคร่าวๆนะครับเขาก็จะเขียนไว้ตรงหน้าแท็กไว้แล้วว่า ให้คุณอัปเกรดตัว iOS เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ คือ สิบสี่จุดห้า นะฮะ แล้วก็เปิดบลูทูธไว้นะครับ และอันดับถัดมาก็คือ ให้ตัวแท็กเนี่ยครับกับตัวโทรศัพท์ที่เราจะ set up หรือตั้งค่าเนี่ยฮะอยู่ห่างจากกันประมาณ สอง นิ้วหรือไม่เกินนั้นนะครับ แล้วมันจะได้ตั้งค่าได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ครับสำหรับการ set up นะครับหรือการ Pairing เนี่ยง่ายๆเลยก็คือให้เราแกะตัวพลาสติกนี้ออกนะครับ มันจะมีตัวแท็บที่ติดขั้วแบตเตอรี่ไว้อยู่นะฮะก็ให้เราดึงออกได้เลยนะครับ เสียงมันจะมีเสียงเตือนอย่างนี้นะฮะ นะครับ ก็จะได้ยินเสียงเตือนแบบนี้ ทีนี้พอได้ยินเสียงเตือนแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่ามันจะ โชว์ notification ใน iPhone ที่เรากำลังจะตั้งค่านะครับ หรือ iPhone ที่มันอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็ให้เราคลิกเชื่อมต่อกับ iCloud นะฮะ เลือกชื่อที่เขาตั้งมาก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็นกุญแจ นะครับ หรือจะตั้งชื่อแบบกำหนดเองก็ได้นะฮะ กำหนดเองมันก็จะขึ้นมาให้เราใส่ชื่อได้เองได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมเอาง่ายๆเนาะ ผมเอากุญแจแล้วกัน แล้วมันก็จะขึ้นว่า จะให้ลงทะเบียน AirTag ตัวนี้กับ iCloud ของคุณหรือเปล่านะครับ ก็กดดำเนินการต่อ มันก็จะทำการตั้งค่านะครับ พอตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีเสียงเตือนออกมาจากแท็กเหมือนกันนะครับ แล้วมันก็จะบอกสถานะตัวนี้นะฮะ ซึ่งการดูตำแหน่งเนี่ยเราจะใช้แอป Find My ในการดูตำแหน่งของแท็กตัวนี้นะครับ ในแท็บของอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวเราลองไปชมกันนะฮะ ถ้ามาที่หน้า Find My แล้วเนี่ย ตัวแท็บอุปกรณ์นะครับ มันก็จะโผล่มาเลยว่ากุญแจเนี่ย หรือตัวแท็กที่ผมเพิ่งต่อไปเนี่ย ตำแหน่งของมันอยู่ตรงไหนนะครับ เราจะให้มันส่งเสียงดังก็ได้นะครับ หรือเราจะให้การค้นหาก็ได้ ซึ่งการค้นหาเนี่ย อันนี้มันอยู่ใกล้ๆเนาะมันก็จะเห็นกันได้เลยนะครับ แต่ถ้ามันอยู่ไกลเนี่ย ใครที่ใช้ iPhone สิบเอ็ด ขึ้นมาจนถึง iPhone สิบสอง เนี่ยครับ มันจะมีการใช้ Ultra Wideband ใช่ไหมครับทำให้เราสามารถทราบได้ว่ามันอยู่ในทิศทางไหนได้ด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีการแจ้งเตือนนะครับ เวลามันแท็กมันอยู่ห่างจากเรามากๆเนี่ย เราให้มันแจ้งเตือนได้นะครับ แล้วก็โหมดสูญหายคืออะไร โหมดสูญหายคือถ้าเราเปิดใช้งานแล้วเนี่ยมันก็จะให้เราสามารถใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับสำหรับคนที่เจอตัวแท็กตัวนี้สามารถใช้โทรศัพท์ที่รองรับ เอ็น เอฟ ซี เช็คแล้วมันก็จะบอกว่าให้ติดต่อใครกลับได้นะครับ ถ้าเกิดเราทำหายหรือว่าลืมไว้ตรงไหนเนี่ย คนที่เก็บได้เขาจะได้รู้ว่าต้องติดต่อใครนะครับ แล้วก็มาคืนใครนะฮะ แต่ข้อมูลที่ใส่ไปเนี่ยมันจะไม่มีชื่อนามสกุลอะไรพวกนี้นะฮะ จะมีแต่เบอร์โทรนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อสิ่งของก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดเราจะไม่ใช้แล้ว เราจะเอา AirTag ตัวนี้ไปผูกกับบัญชีอื่นเนี่ย ก็ให้เราเอาสิ่งของนี้ออกนะครับ ตัวล่างสุด ถ้าเกิดเราเปิดโหมดสูญหายนะฮะ เวลาคลิกโหมดสูญหายเข้าไปแล้ว มันก็จะบอกว่าโหมดสูญหายนะทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวลองหยุดวิดีโอลองอ่านดูได้นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยก็คือเราสามารถจะเพิ่ม option ให้มันแจ้งเตือนได้เวลามันถูกค้นพบนะครับ แล้วก็มันจะล็อกการจับคู่แล้วว่าตัวแท็กตัวนี้จะอยู่กับเราตลอดนะครับ ถึงแม้ว่ามีคนจะไปรีเซ็ตมันแล้วเนี่ย มันก็ยังผูกกับตัวบัญชีของเราอยู่นะ อันนี้มันจะย้ำเตือนอีกครั้งนะครับ แล้วก็เราสามารถใส่เบอร์โทรศัพท์ เพื่อให้เขาติดต่อกลับได้เวลาเขาเช็คตัวแท็กตัวนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android นะครับ โทรศัพท์ทุกรุ่นที่มี เอ็น เอฟ ซี นะครับ ถ้าเราดำเนินการต่อกดได้เลย ทีนี้เราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์เพื่อที่จะให้คนที่หาแท็กตัวนี้ติดต่อเรากลับได้นะครับ อาจจะเป็นเบอร์โทรสำรองหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมจะใส่เป็นเบอร์มั่วๆแล้วกันนะฮะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก สาม สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด ล้อมวงเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่เบอร์ผมนะครับ ไม่ต้องโทรมานะครับ นะทีนี้เขาจะบอกอีกครั้งว่าการแจ้งเตือนเมื่อพบเนี่ยมันจะยังเปิดไม่ได้เพราะตอนนี้แท็กมันอยู่ใกล้ใกล้เรามากนะฮะแต่พอแท็กมันเริ่มห่างจากตัวเราเนี่ยโหมดตัวนี้เราจะมาเปิด ทีหลังได้นะครับ แล้วก็มันจะมีข้อความว่าของสิ่งนี้สูญหายโปรดติดต่อกับเบอร์นี้นะครับมันจะไม่ใส่ชื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือความเป็นความส่วนตัวเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะครับ กดเปิดใช้งานได้เลย พอเปิดใช้งานแล้วเนี่ยฮะ มันก็จะขึ้นตรงนี้ว่าโหมดสูญหายถูกเปิดใช้งานแล้วนะครับแต่ว่าโหมดการแจ้งเตือนแจ้งเตือนไม่ได้เพราะว่าแท็กมันยังอยู่ใกล้เราอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าผมเอาแท็กไปไว้ห่างๆเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวเนี้ยแท็กมันจะให้ให้เราเปิดโหมดตรงนี้หรือเปล่านะครับการแจ้งเตือนเมื่อค้นพบนะฮะ ครับตอนนี้ผมก็เอาตัวแท็กเนี่ยฮะไปซ่อนไว้ในรถที่จอดไว้นอกบ้านแล้วนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าพอแท็กมันอยู่ห่างเจ้าของเนี่ย ปุ่มตัวนี้มันจะเปิดให้เรากดนะครับ ก็คือแจ้งเตือนเวลาพบนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมีอ่าไม่ว่าจะมี Android หรือว่า มี iOS หรือ iPad iPhone อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยผ่านเข้าไปในตำแหน่งมันนะฮะ แล้วมันยิงตำแหน่งขึ้นไปบน iCloud แล้วเนี่ย เราก็จะมีข้อความแจ้งเตือนว่าตอนนี้ตำแหน่งมันอัปเดตอยู่ตรงไหนแล้ว นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่ดีเหมือนกันนะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าการค้นหามันจะทำยังไงนะครับผมจะแตะตรงปุ่มค้นหานี่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะมีลักษณะการหาแบบเป็นเรดาร์โดยใช้ Ultra Wideband ของเขาได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาชมตรงนี้กันเลย มันก็จะพยายามค้นหาสัญญาณนะครับแต่มันจะยังมองไม่เห็น แล้วเดี๋ยวผมจะ capture ตัวหน้าจอตัวนี้ตอนที่เราเดินไปหาเรื่อยๆเนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาให้ชมกัน ตอนนี้ผมก็ จะเดินลงไปข้างล่างนะครับ ดูว่ามันจะหาตัวแท็กตัวนี้เจอหรือเปล่านะครับ พอลงมาชั้นล่างสุดนะครับรถของผมจอดห่างไปประมาณสักสิบเมตรนะฮะ เฮ้ยออกมาข้างนอกแล้วอ่าเนี่ยเห็นไหมครับมันจะขึ้นว่าสัญญาณเชื่อมต่อแล้วนะครับ เอ่อและแต่เขาก็จะยังให้พยายามเดินไปเรื่อยๆอยู่ อ่าถ้าเดินห่างไปก็จะมองไม่เห็นก็ต้องเดินย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ อ่ะเจอละ คราวนี้เราก็หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ดูว่ามันอยู่ตรงไหน เนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นข้างบนว่ากุญแจอยู่ใกล้ๆแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น notification ที่เราเพิ่งเปิดไปเมื่อกี้ นะครับ ก็พยายามเดินหาไปเรื่อยๆนะฮะ นี่มันเห็นละพอมันอยู่ใกล้รถมากๆเนี่ยมันจะขึ้นแล้วว่าระยะทาง ที่เหลือไปยังแท็กเนี่ยอยู่อีกประมาณสองเมตรนะครับ พอมีตัวเลขขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมครับ หมุนซ้ายหมุนขวามันจะบอกแล้วเนี่ยว่าเฮ้ยอยู่ตรงนี้นะเราจะได้รู้ว่าเราต้องหมุนไปตรงไหนนะครับ พอหมุนไปแล้วตัวเลขลูกศรมันตรงแล้วเป็นสีเขียวแล้วเนี่ยครับ ก็เดินต่อไปเลย ผมก็จะมาอยู่ที่ตัวรถผมละ นะครับ ก็เปิดเข้าไปเอาก่อนนะ พอเจอแท็กแล้วครับ มันก็จะบอกว่าแท็กอยู่ที่นี่นะฮะ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับถ้าเกิดใครที่ใช้ iPhone สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ สามารถใช้ตัว Ultra Wideband ของเขาเนี่ย ในการค้นหาในลักษณะที่เป็น ใกล้ใกล้เคียงกับเรดาร์เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ สะดวกดีนะฮะแล้วก็มี notification ด้วยถ้าเกิดเราเปิดโหมดสูญหายไว้นะครับแล้วก็เปิดให้มันแจ้งเตือนนะครับ ครับในกรณีที่เราจะไม่ใช้แท็กตัวนี้กับ user ของเราแล้วนะฮะวิธีการก็คือให้เรามาที่ตัว Find My นะครับแล้วเข้าไปที่อุปกรณ์ตัวนี้นะครับตัวที่เรา pair ตั้งแต่ต้นเนี่ยก็คือ ตัวกุญแจใช่ไหมครับพอเราเข้ามาที่กุญแจแล้วเนี่ย ให้เลื่อนไปที่ เอาสิ่งของออกนะครับ พอเอาสิ่งของออกแล้วเนี่ยเขาจะเตือนมาว่าเนี่ยนะคุณกำลังจะเอาตัวอุปกรณ์ตัวนี้ออกแล้วนะครับจาก ไอ ดี ของคุณ ถ้าเกิด confirm แล้วเนี่ยคุณก็กดเลย แล้วกดเอาออก เราจะได้ยินเสียงตัวแท็กเหมือนกับว่าตัวแท็กมันเพิ่งรีเซ็ตใหม่นะครับแล้วมันก็จะขึ้นเลยว่าเนี่ยเราเจอแท็กตัวใหม่อยู่ใกล้ๆนะ นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย มันก็เป็นวิธีการที่ทำให้เราสามารถเอาแท็กตัวนี้ฟรีจากตัวเราหรือ user ของเราเองแล้วเอาไปให้คนอื่นใช้ได้นะครับ อันนี้คือวิธีการเอาตัวแท็กออกจาก Apple iCloud ของคุณนะครับง่ายๆนะ ครับทีนี้เรามาลองดูกันนะครับว่าเราจะ reset ตัวแท็กจากตัวแท็กเองได้ยังไงนะครับคำว่า reset ก็คือเป็นการทำให้ตัวแท็กตัวนี้ฮะที่กำลังเชื่อมต่อกับ iCloud ของใครอยู่เนี่ย reset ตัวมันเองใหม่เพื่อไปอยู่ในโหมด Pairing ใหม่ได้นะครับวิธีการก็คือ ให้เราหมุนตัวนี้นะครับหมุนตัวตัวแท็บตรงเนี้ย ย้อนเข็มนาฬิกา นะครับ ตัวแท็บตรงนี้ฮะมันก็จะโผล่มาเป็นฝานะครับ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ง่ายๆนะก็คือหมุนแล้วดึงออกมานะครับตัวแบตเตอรี่ก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่สองศูนย์สามสองอ่ะนะครับเป็นแบตแบบกระดุมสองศูนย์สามสอง นะครับ วิธีการรีเซ็ตเนี่ย ก็ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีปุ่มอยู่สามปุ่มนี่ครับ นะครับก็จะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับให้เราเอาแบตเตอรี่ตัวนี้มาแตะตรงนี้นะครับแล้วกดลงไปจะได้ยินเสียงนะฮะ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง พอครบสี่ครั้งแล้วเนี่ยพอเรากดไปครั้งที่ห้ามันจะกลายเป็นว่าโหมดตัวเนี้ย reset ใหม่กลายเป็น Pairing mode แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า ตัวแท็บตัวนี้เวลาเห็นตัวตัวแท็กตัวนี้เวลาเราเอาไปใช้กับตัว Apple ไอ ดี คนอื่นจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า พอเรารีเซ็ตแล้วเนี่ย มันก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นแท็กตัวใหม่ใช่ไหมครับ ให้เราลองกดเชื่อมต่อดู แล้วเราเลือกดูว่าเป็นอะไรก็ได้ ผมเลือกกระเป๋าสตางค์แล้วกัน จะเชื่อมกับ Apple iCloud ของคุณหรือเปล่า เชื่อมนะครับ
ซึ่งถ้าตรงนี้ครับเรายังไม่ได้ลบออกจาก ไอ ดี ที่เราผูกกับตัวแท็กตัวนี้มาก่อนเนี่ยเวลามันเชื่อมแล้วอ่ะมันก็จะบอกว่ามันยังผูก ไอ ดี อื่นอยู่นะครับก็ทำตามวิธีนี้ได้เลยนะครับที่ผมแปะไว้ตรงนี้นะครับ
ตอนนี้นะครับกระเป๋าก็ถูกเช็คอินไปแล้วนะฮะก็มันจะขึ้นว่ากุญแจไม่มีที่อยู่นะครับ จนกว่ามันจะได้เจอ iPhone ใกล้ๆกันตอนที่มันไม่ไม่มีการเคลื่อนที่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเช็คตอนที่บินลงที่ปักกิ่งแล้วดูว่ามันจะ เช็คที่อยู่ของมันหรือว่าตำแหน่งของมันได้ละเอียดแค่ไหนนะครับ อีกอย่างคือผมเปิดโหมดสูญหายไปแล้วนะครับ ฉะนั้นผมก็จะมาเปิดตัวการแจ้งเตือนเมื่อหาเจอนะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นตำแหน่งของแท็กล่าสุดก็คือตอนที่เราลงจากรถแท็กซี่นะครับ ตอนนี้ผมผมเช็คอินไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวกระเป๋าเนี่ยน่าจะไปถึงรางของ ตัวที่จะส่งต่อไปยังเครื่องบินแล้วนะฮะแต่ว่าตัวแท็กเนี่ยมันยังบอกเป็นตำแหน่งล่าสุดตอนที่เราลงจากแท็กซี่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้ามันยังเคลื่อนที่อยู่นะครับแล้วก็ หยุดนิ่งแล้วเนี่ยแต่มันยังไม่ได้เจอกับ iPhone ของคนอื่นที่ยังแชร์ข้อมูลหรือแชร์ location เนี่ยฮะ มันก็จะยังเป็นตำแหน่งล่าสุด เท่าที่เห็นอยู่นะครับ เนี่ยมันจะยังมองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าตัวแท็กครับมันขยับละมันมาอยู่ใกล้ๆตำแหน่งของ เครื่องบินมากขึ้นนะครับก็น่าที่จะได้เป็นไปได้ว่ามันเห็นโทรศัพท์ที่แชร์ข้อมูลใกล้เคียงกันนะครับ แท็กโอเคนะครับ ใช้ใช้กระเป๋าเดินทางอะไรพวกนี้ได้สะดวกมากเลยครับ
ตัว AirTag เองเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อให้ติดตามอุปกรณ์ต่างๆที่เราพกพาไปนะครับ เช่นพวกกระเป๋าพวก กระเป๋าเงินนะครับ พวกจักรยานนู่นนี่นั่นนะฮะ ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ใช้ในการติดตามตัวนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดใครกังวลว่าจะมีคนเอา AirTag มาใช้ติดตามตัวคุณเองเนี่ย ก็ถ้าเกิดใช้ iPhone นะครับ ให้เปิดฟีเจอร์ทุกฟีเจอร์ใน Find My ไว้นะครับ เวลามีแท็กที่ไม่ใช่ของคุณเองอยู่ใกล้ๆตัวคุณเนี่ย มันจะส่ง notification มาในโทรศัพท์ของคุณนะครับ แล้วคุณสามารถกดให้มันส่งเสียงเตือนได้ จะได้รู้ว่าแท็กตัวนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเป็น AirTag ที่เกิดจาก Lost and Found จริงๆนะครับ คือมีคนลืมไว้จริงๆ ยังไงก็ช่วยรบกวนติดต่อกลับนะครับ โดยใช้โทรศัพท์เนี่ยแตะตรงตัวแท็กมันนะฮะมันก็จะมีข้อมูลในการติดต่อกลับได้นะครับ ครับสำหรับใครที่ใช้ Android นะครับ แล้วพบของที่หายมาแต่ว่ามี Apple AirTag ติดอยู่เนี่ยครับ สามารถช่วยเหลือเจ้าของเดิมได้โดยการเอาตัว Apple AirTag ตัวนี้ครับ แปะกับตัวจุดรับสัญญาณของ เอ็น เอฟ ซี นะครับ เวลาแปะแล้วเนี่ยมันจะขึ้น shortcut มาให้เราเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าตัวแท็กตัวนี้มีข้อมูลยังไง อย่างเช่นยกตัวอย่างตัวนี้ผมใส่เบอร์โทรไว้นะครับ เขาจะเขียนว่าของสิ่งนี้เนี่ยสูญหายนะครับ โปรดโทรติดต่อฉัน แล้วก็เป็นเบอร์นะครับ ลักษณะเดียวกันถ้าเกิดใช้ iPhone นะครับที่มี เอ็น เอฟ ซี เนี่ยเวลาแตะมันก็จะขึ้น shortcut มาอย่างนี้เหมือนกันนะครับ
ครับจบแล้วนะครับสำหรับการแกะกล่องรีวิวนะครับแล้วก็ฟังก์ชันพื้นฐานนะครับการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับการรีเซ็ตว่าทำยังไงนะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือคำถามนะครับเขียนมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับยังไงช่วยกด subscribe นะครับแล้วก็ช่วยกดกระดิ่งนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าทุกคนน่าจะพอทราบนะครับว่า AirTag เนี่ยเหมาะกับคุณหรือเปล่านะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ